ก็งงถ้าไม่ใช่ดินน้ำมันเราจะใช้อะไร
ขอใช้ดินน้ำมันของแลบรู้สึก
อ้าวเอ๊ะ
ได้แล้วเว้ย
ไม่เดี๋ยวกูทำ
กันไกลไหม
มึงต้องจับมันนอน
มาทำไมมันซ่อมได้ผักก็ซ่อม
ไม่ได้ง่าย
เฮ้ย โยเกิร์ตแล้ว แย่ละ นั่นสิครับ
ถือหน่อยถือหน่อยถือหน่อยถือความภาคภูมิหน่อย เอ๊ะได้โว้ย
นิดพนุ่ม
อ่ะเฮ้ยสามคนเข้าหน้ากระดาน นั่งหน้ากระดานไอ้เจ๋งนั่ง
นั่งนิ่งนั่งนิ่งนั่งนิ่ง
สวัสดีครับ
เอาแล้วบอก
สมาชิกชมรม
อะไรเนี่ย
ฮะกูถ่ายเป็นนาทีแล้ว เฮ้ยสวัสดีเฮ้ยเปิดตัวสวัสดีคนดูก่อน
สวัสดีครับ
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 ท่านสมาชิกชมรม
สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ดูนะคุณป่าไม่คุ้นเลยใครมาดูก็ไม่รู้เนี่ย นี่คือแบคคิโอซอรัส นามสกุลอะไรผมจำไม่ได้ ไดโนเสาร์ซอโรพอดชนิดหนึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วง ไหนวะ ช่างไม่หมด เป็นไดโนเสาร์ที่เป็น ตัวมาสคอต
No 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 อันนี้คือ2000อันนี้10 ปีที่แล้ว
10 ปีที่แล้ว
คุณค้นพบ
เราเพิ่งค้นพบเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ใช่10 ปีที่แล้วเลย
เป็น ลูกหรือว่าเป็นไซโกตเนี่ยน่าจะเป็นแค่ไซโกตตัวแค่นี้
ไม่เราค้นพบรูปเนี้ยในบ้านของคนคนหนึ่ง
อ๋อ อันนี้เป็นรูปสลัก
เป็นความลับเลย
เป็นรูปสลัก
เขาเก็บไว้อย่างดี
ใช่หลักฐานการมีอยู่ของมันนะครับผม
มาแล้วฮะ
เป็นผงอะมัน
layer แรก
มันไม่
นึกว่า layer แรกจะเอาบาง
พออันนี้ออก
นึกว่า layer แรกนึกว่า layer แรกจะบางกว่านี้
ตึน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 
ตึน
ล่าง
ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา ฮะ 18 นาฬิกาแล้วไม่ก๊อกก๊อกก๊อก
อ้าวแล้วไม่ใช่เหรอ
ขึ้นเพลงชาติแล้ว
เออ
ทำไมรู้สึกมันเป็นขุยมากเลยอะผงกาแฟอะ
มันไม่ละลายดิเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันอันนี้ก่อนรอมันเดี๋ยวค่อยปัดออกทีเดียว
อ๋อเราให้มันเป็นแบบยังไงอะเป็น texture ใช่ไหม
เป็น texture หน่อยแล้วก็ปัดออกทีหลัง
ต่างชาติต้องภูมิใจในสำเนียงของเรา
อันนี้เป็น ผงกาแฟนำเข้าจากประเทศบราซิลนะฮะ D minor 7
มึงอยากระบายเหรอแน่ใจนะโอเคกูจะให้ความรับผิดชอบให้มึง
อยากระบายไม่ก็อยากระบายนี่คือไม่ใช่แบบระบายสีอยากระบายแบบกูเครียด
พูดคำนี้ได้นะ
เครียดกับใครเครียดกับใครเครียดกับใคร
อ๋อ ฮะเครียดกับพวกมึงเนี่ย
เอ้า
อันนึงขอหน่อยนึงขอหน่อยนึง Enough time to
เสียงกู resonance ไหม
you wanna do what you find
เสียงกู resonance ไหม
คำแปลหน่อยดิ
กังวานไหม ตอนร้องเพลง
ต้องโชว์กล้องแล้ว ตอนนี้เบบคือจดจ้องด้วยสีหน้าสีตาที่แบบว่าไอทีจะทำพังไหม สายตาดูมุ่งมั่นแน่วแน่มากอะ
เนี่ยจริงๆกูเอางานนี้มาให้มึงทำโดยเฉพาะเลยเนี่ย พีทต้องให้ทำงาน
ทีถ้าพังนะกูมี footage ให้ฟ้องหมดเลยนะว่าใครเป็นคนทำอ่ะ นี่ไงทุกวินาทีคือคอนเทนต์น่ะ คอนเทนต์พังๆ
อันนี้คือวิชาศิลปะนะคะ ไม่ใช่รูปแต่อย่างใดมันคือวิชาศิลปะ
ทำไมเราไม่เอาแบบว่าถาดเนี่ยถาดอย่างเงี้ยที่ไซส์ใหญ่กว่านี้ ใส่น้ำเยอะๆใส่กากาแฟเยอะเลยแล้วก็เอาไอ้นี่จุ่ม
เออว่ะ
มันสิ้นเปลืองไง แล้วมันจะไม่เกาะด้วย ถ้าแบบผสมไม่ดีอ่ะ ทีทำไมมึงไม่ระบายไปทางเดียวกันนะ เขาบอกว่ากูแย้งมันว่าทำไมมันไม่ระบายไปทางเดียวกันนะเว้ยแล้วมันก็แย้งกูว่าอะไรรู้ป่ะมันบอกว่าเนี่ยมันคือซากฟอสซิลเว้ยมันต้องแบบมีความ ผสมปนเปมั่วเมี่ยไปหมดแล้วกูก็ถามว่างั้นไอ้กากกาแฟนี่มันคือเศษดินใช่ไหมมันก็บอกว่าใช่แล้วกูก็รู้มาเลย มึงดู มึงดูเศษซูมเข้าไป
อุ้ย
ถามว่ามันเหมือนจริงไหมมันก็เหมือนจริงแต่มึงดูความอันนี้ของมันซะก่อน
แค่ปัดออกแล้ว
รอบที่แล้วทำขวดน้ำหล่นใช่ไหมรอบนี้ลองทำฟอสซิลหล่นดู
ได้เอ้ยขอดูฟอสซิลหน่อย อุ้ยหล่น
มาสิมาสิ
แล้วหนูจะตั้งฐานยังไงอะลูกครูว่าไอ้ตัวนี้มันหนึ่งแล้วหนูจะตั้ง
เดี๋ยวเราต้อง สาระและแซะ ให้มัน
ไม่มีปูนใหม่ ถ้ามีปูนใหม่หนูก็กดลงให้มันพอดีเลยง่ายกว่า ถ้าสมมุติเราทำใหม่นะกรณีหนึ่งก็คือว่าเราทำใหม่ใส่แก้วแล้วก็ทำตอนที่มัน
ซามันดูไร้โค้ดมากเลยฮะ
ดูนะเราทำก็ประมาณขนาดตรงนี้ก็ได้ลูกให้มันหนาขึ้นหน่อยเพราะมันบางพอทำเสร็จแล้วใกล้ใกล้ชื้นหนูก็เอาตัวเนี้ยมาทาบกดลงไปมันก็จะพอดีกับฐาน
ก็คือแบบว่าแค่ตัวนี้ไปติดกับฐานไปเลย
ใช่ไม่ถึงว่ามากด ไม่ใช่ติดหมายความว่าเอาออกได้แล้วก็วางได้พอดีมันจะพอดีเลยลูกแต่อย่างเงี้ยวางก็ไม่ได้ทำอะไรก็ได้นอกจากเอามานอนตั้งนอนถูกไหมคะ
อ๋อ ได้เดี๋ยวไปกลับไปทำใหม่
มันทำได้ปูนเราเหลืออยู่แล้วใช่ป่ะเนี่ยเอากดนี่ประมาณเนี้ยอันลูกตัดแค่นั้น
เหลือ ได้
แล้วก็ตอนใกล้ๆแห้งนะแล้วก็มาทำไอ้กลุ่มนึงก็เป็นกลุ่มนึงไม่ใช่ทำแบนแค่1 นิ้วไม่ใช่มันตั้งไม่ได้ แล้วถ้าแข็งเนี่ยเราเซาะครูว่า ครูผสมปูนใหม่แล้วครูพิมพ์ลงไปง่ายกว่าเยอะกับการที่มันแข็งแล้วมันนั่งแงะแงะเซาะมันจะลำบาก เริ่มเป็นแล้วลูกครูชอบกลุ่มเรานะระบายอ่ะ แต่ถ้าต้องดูตอนที่ลง ตอนลงสีมันจะสวยมันไม่สวยตรงนี้แหละ
ตัด
ปิกัสโซที่ชิดซ้ายอ่ะบอกเลย ปิกัสโซบอกไม่อยากยุ่งด้วย แบบมึงไปไกลๆเลยแฟนโก้อะ
กูช่วยเดี๋ยวกูช่วยอวยพรให้งานออกมาสำเร็จนะ
ครับอย่าหยิบอย่าลงมือเลย เดี๋ยวตัด footage ของคราวที่แล้วให้ มา หลังจากที่ผมไปช่วยเพชรมาหน่อยนึงตอนนี้ก็
อันนี้ปัดออกเลยใช่ไหม
มันในขั้นตอนการในเคลียร์ในส่วนของเศษกากกาแฟซึ่งเรามโนว่าเป็นเศษดิน
อยากได้ร้อยไหมคะ
ไม่อยากได้
นี่มาดูปาฏิหาริย์นะ เดี๋ยวอ้าวเฮ้ยแล้วมันหลุดกล้องกู ไม่ไหนมันก็ไม่บอกเนี่ย เอากูเดินถึงแล้วก็เดินหนีกลับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไร
เข้าปาก
มาโชว์หน่อยโชว์หน่อย layer one นะจ๊ะ
อุ้ยล่วง อ่า
จะปวด
ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าไม่ให้ห้องอื่นด้วย
ไม่แทบจะแทบไม่มีบอร์ดแล้วอ่ะ
แล้ว 65 บาท สีเดียวเลย
คือผมต้องแบบเทลงก่อนไหมหรือว่าจิ้มได้เลย
ไม่ เทแบ่
เทลงก่อนดิ
งเทลงก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันผสมสีไงมันจะเป็นสีอื่น
แล้วค่อยผสมน้ำ
ใช่
ต้องผสมน้ำปะ
เราใช้ไม่เยอะ
เอาแยกใส่รูเล็กดิ
เอาแค่นี้เอาแค่มันเอาแค่นิดเดียวมันไม่ได้ทาเยอะ
เสียใช้สีทองเป็นไฮไลท์อ่ะมึงต้องระบายบนกระดูกนะ มึงต้องระบายบนตัวฟอสซิลเลยอ่ะ
ผมว่าผมขอไม่ถ่ายตอนช่วงท้ายสีแล้วกันจะได้ช่วยๆกันเดี๋ยวมันนาน เฮ้ยเจ๋งคัดให้หน่อย หลังจากคัดกันไปนานขอคนอธิบายคนหนึ่งหน่อยที่ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว
กี้อธิบายดิ
เป็น
ในฐานะที่มึงเป็น
Black
คนเริ่ม
เป็น Black Ranger อย่างไอทีต้องสีดำ
อ๋อคือไม่มีอะไรมากคือเราได้แบบแรงบันดาลใจมาจากเศรษฐีดูไบก็เลยเอาสีทองไปย้อมแต่ย้อมเยอะไปหน่อย
ตอนเลย
โอ้ยเหี้ยซูมสิวมันทำไม
โอ้โห ดีทันให้กูด้วย
โอ้ยเหี้ยเห็นเป็นหัวเลย เห็นว่ามันปูดปูดท้องจะแตกออกมา
อ่ะง่ายๆก็คือเกิดข้อผิดพลาดจนทำให้เราแบบว่ากลายเป็นแบบนี้แทนซึ่งก็ได้ความงามไปอีกแบบหนึ่ง
เป็นก้อนขี้
ใช่เหรอ
งามไส้อะดิ
งามไส้
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว จะลงหน้าผากทองกันอีกแล้วไอ้พวกนี้
ไปล้างยากนะเว้ย
ไม่ยากล้างง่าย
เฮ้ยอาจจะติดไปตั้ง7 วันอะไรเงี้ยนะถึงจะล้างออก
โอ้โห
ในมือกูยังก้อนอยู่เลยเนี่ย <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งเลย
ส่งไปเจอแต่ความเหงา ในช่วงที่ยังเคยเขา ไม่มีดวงจะได้พบเจอความรักที่เฝ้ารอ
จะยิงหายยิ่งหมุน <laughs> มันหมุนเรื่อยๆวะ
สุ่มไปเจอแต่ความเหงา
ไม่เหมือนไอ้นี่ไงเหมือนไอ้โต๊ะจีนอะ
แล้วเมื่อไร
ลุงกูทำอันเนี้ยโต๊ะหมุน DIY อะโต๊ะหมุนที่แบบ
โต๊ะหมุนโต๊ะจีนอะ
เอ๊ะเออ DIY ทำเองที่บ้าน
เท่นะ
ขุดไปขุดมามันกลายเป็นเนื้อขาวเลย
ฮะ
ช็อกเลยนะช็อกเลยนะอย่างนั้นอ่ะกูเลิกทำเลยนะ กูบอกเลย
มา
โอ้เก็บรายละเอียดในการ
ในที่สุดก็ได้มาถ่ายมุมนี้บ้าง
มึงจะสั่นทำไมเนี่ย มึงจะสั่นเสียงทำไม เราเป็นจัสตินบีเบอร์เลย
เก็บตรงไอ้นี่ด้วยตรงหัวหน่อยนึงอะ
ตามมาครับทุกคน
ไม่ติดด้วย
ผู้การลาย อันนึงยัง ลงแล้ว ไอ้เบสทำ
ถามเว็บครับ
กูเหมือนมันจะบอกให้กูแบบไปสักชื่อนะ
มา
สักชื่อแฟนเองนะ
อุ้ย นี่เริ่มจะขี้แล้ว
พอแล้ว ไม่เวลาถ่าย
ตอนแรกอาร์ตตอนนี้เละนะครับ
ยังไม่ต้องมาให้กูดีกว่าเดี๋ยวกูไม่เวลาเดี๋ยวกูวันไหนกูเอาเดี๋ยวกูจะ
เฮ้ยถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม อีกสี่คนที่เหลือ
เหลือข้างหลังครับ
ถือว่าเป็นของวันนี้
ไม่ต้องหา
ยา
ไปดิ
ถือใคร
แต่ข้างหน้าให้มันแล้วก็เคลือบด้วยนะ
ถือมา
เคลือบ
เคลือบแลกเกอร์
อ๋อ
อ๋อ
เคลือบกาวได้ไหมอะ
ไม่ได้ เคลือบให้มันสีไม่หลุด
ไอ้แลกเกอร์ใสอะ
เราเคยเอากาวเคลือบดินน้ำมันมาแล้วอะ
ฉีดอย่าฉีดในห้องนะเคลือบด้วยแลกเกอร์นะคะก็คือสเปรย์
ให้ขอแบบท่าแบบนักโบราณ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเรา cut วิดีโอก่อนแล้วเดี๋ยวเราเซลฟี่แล้วเราค่อยถ่ายปิด มา เฮ้ย cut ปิดตัด cut ให้หน่อย cut ให้หน่อย cut ให้หน่อย
ได้ยังไงวะ กูต้องไปยืนได้ปะ
เฮ้ยแป๊บนึงไม่เดี๋ยวถ่ายแยกเดี๋ยวหาคนมาถ่ายให้ไม่กูให้มึง cut กูจะได้ตัดแล้วเดี๋ยวจะ
แปลว่าอะไรนะ
ไม่แป๊บนึง cut ก็คือแบบไปปิดกล้องอะไรประมาณนั้น transition อะ